เอาบอกว่าเจ๊งแล้วเจ๊งแล้วพ
สวัสดีค่ะ
อชัยพลไม่รู้ได้ได้
ขอต้อนรับสู่ช่อง
ได้อะไรดีมาก็เร่งเลยนะ
พอลล่ามาแล้วชาแนลและพอลล่ามาแล้วเอฟ
โอ้ทั้งสร้างทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย สองเดือนหลังนี้ก็เลยทำให้ตกใจเนาะ
ซีพอตอนะคะ กินขนมจีนจานเบ้อเร่อเลย
ใช้วิธี อย่างอื่นไม่ได้ก็ร้อง เพราะฟ้องก็ไม่ได้เหมือนผมว่านั่นแหละ
ฟังพี่ทนายอุทัยคุยค่ะ
ก็มาร้องทีนี้ <laughs> คุณ คุณหญิงเลยครับว่ากระโดด <laughs> กระโดดไปกระโดดมาอย่างน้อยสามช่องนะเดี๋ยวนี้เนี่ย เจ้าปู่คงลงแล้วล่ะไปฟังเจ้าปู่แป๊บหนึ่งอยู่ ทีนี้ พอฝ่ายนี้เร่งฝ่ายนั้นก็อยากหยุดเลยเพราะว่าเอาสไตล์เดิมนี่ เขาเรียกว่าประมาทเขาไว้ว่าโอ้ไม่มีเงินหรอกไปไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกเนี่ย เอาดูแล้วเขาเขา เขาเสือกมีเงินทำเนาะทำนั่นทำนี่ทำให้ตัวเองตกใจเนาะก็ใช้วิธีไงอ่ะ วิธีเขาก็คือหามวลชนก็คือใส่ร้ายนะครับใส่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้สไตล์เดิมนะแม้แม้แต่บางครั้งก็พูดเรื่องเดิมแล้วเรื่องเดิมมาปัดฝุ่นทำใหม่ โดยให้เหตุผลว่าอะไรเหตุผลว่าตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินตอนที่ศาลตัดสินแล้วโอ้ยเข้าองค์ประกอบนะฟอกเงินเนี่ยไปยื่นปปงเห็นไหม เขาพยายามเอาของเก่ามาขัดทาใหม่เพื่อให้เกิดเรื่องใหม่ทำเรื่องให้ชัยพลเพื่อจุดหมายเดียวก็คือให้หยุด อย่าให้ไปได้ <laughs> วันนี้น้ำคิมมาแล้วเหรอโอ้ยแอดชิดไม่ขึ้นแล้ววันนี้ ทีนี้พอ พอสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย ร้องตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ที แต่ไม่หยุดหลวงปู่นี่ยังสร้างอย่าง ต่อเนื่องก็ไปที่จุดสำคัญเลยก็คือที่อยู่ เหมือนตรงนี้แหละที่วันนี้เขาบอกว่าคำตอบจะมีวันนี้ผมก็แอบแอบดูอยู่ว่าเอ๊ะคำตอบจะมีไหมตรงนี้ เขาก็บอกว่าจะส่งทางจดหมายเห็นไหม โอ้ยคนมันไม่จมจนปัญญานะจะไปคอยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควบคุมก็ตลอดเนาะถ้าควบคุมแล้วตัวเองไปถ่ายมาตอบคำถามแล้วถ่ายเอาถาม วกหน้าวนหลังนายกก็ ตอบผิดตอบถูกแหละเพราะว่าแกไม่เคยโดนแบบนี้ไง นี่เขาแก้เกมได้ไงเขาบอกว่าส่งจดหมายไปแล้วอ่านดูตามกฎหมายจดหมายเลยมันจะไม่ได้เถียงโอ้ยสุดยอดในการแก้ปัญหาเลยเนี่ยต้องเข้าไปอ่านดูเดี๋ยวเขาโวยวายขึ้นมาหรอกสไตล์เขาเพราะอะไรเพราะประเด็นไม่มีจะทำแล้วไอ้สิ่งที่ส่งไปกันก่อนนะ เงียบเป็นเป่าสาก <laughs> คืนนี้พี่อะไรคุยเรื่องอะไร คุยเรื่องผี <laughs> คุยเรื่องผี เออทีนี้ พอตัวนี้นี่เหมือนกับสิ้นหวังแล้วนะเพราะว่าตามเกมตัวเองต้องไปหักหน้า หักหน้านายกที่ ที่สถานที่ทำงานกับหน่วยงานนั่นแหละ ประมาณว่า เขาวิธีเขาทำนี่ผมก็ ผมก็ดูดูหลายครั้งแล้ว เขาเป็นคนฉลาดนะ ต่อให้เขียนอะไรมาทำอะไรมาดีก็ตาม ดีแค่ไหนก็มีเรื่องตินะเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องเห็นไหม มานาอย่างนี้โอ้โหทำเป็นเรื่องใหญ่เขาแจ้งค่าว่าความบอกว่าเขาเอาค่าทำ อุทธรณ์รวมฎีกาด้วยแสนหนึ่งนั่นเขาแจ้งก็ยังบอกว่าเขาเรียกเขาเรียกอยู่นั่นแหละ <laughs> คุยเรื่องผีฟังด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องผีกำลังจะถึงเลยกำลังจะถึงแล้วกำลังพูดถึงคนเลี้ยงผีอยู่ตอนนี้ นะ นี่แหละเขาจะพูดอย่างนี้ท่านนายกนะถ้านายกไม่ใช้วิธีส่งจดหมายแทนนะอบต.กุดเรือคำเนี่ยก็จะโดนเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิ่งรอบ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 ให้งงนะถ้าถ้ายิ่งถ่ายทำ YouTube ได้นี่โอ้ แบบไปไม่เป็นนะ เขาก็เลยแก้ปัญหาแบบนี้สุดยอดแล้วทีนี้พอดูแล้วนี่คือ ก๊อกสุดท้ายจะหยุดแล้วเหลืออีกกี่วันวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบคนก็มาเยอะแล้วนี่เห็นไหมวันนี้ชัยพลเร่งอย่างหนักเลยนะที่จะทำบันไดให้เสร็จเนี่ย ไปดูช่องคุณนาที องค์ปู่ก็เคลือบสีคือพ่นสีได้แล้วก็เคลือบให้มันเป็นเงา
เขาบอกว่าจริงไหมที่ไกลโคลิกไบช่วย
แสดงว่าในสองวันนี้นะ ก่อนอีกแล้วกล้วยทำนี้แล้ว ก่อนขึ้นวันที่สามสิบนี่ผมว่าทุกอย่างจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยเพราะว่า นักท่องเที่ยวนี่มาเพิ่มขึ้นทุกวันเลย ถ้าวันที่สามสิบนี่ หรือสามสิบเอ็ดนี่คนจะเต็มพื้นที่เลยจะไม่มีโอกาสได้ทำอย่างอื่นได้เลยเนี่ยผมก็เลยว่า เขาเนี่ยเร่งเต็มสตรีมแล้วก็จะเป็นวันสิ้นปีทุกอย่างที่ตัวเองอั้นไว้นี่ แต่ไปอั้นวันที่เก้านี่ความจริงนี่วันที่เก้านี่เป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรวันจบ แต่วันเริ่มนี่มันจะเป็นวันที่สามสิบ มันไม่ใช่วันที่เก้าวันที่สามสิบนี่คนจะเต็มละพื้นที่สามเอ็ดหนึ่งสองอะไรนี่เต็มไปหมดเลยก่อนที่เขาจะกลับกันเนี่ย นี่แหละเขากลัวตรงนี้กลัวอะไรรู้ไหม ก็กลัวอ่า
กาแฟดำ
ตรงที่ว่า เอ่อที่ป้าแตนพูดผีขี้อิจฉา
บีบมะนาว
<laughs> ตอนนี้เห็นไหมเขาอาจจะเป็นผีขี้อิจฉาก็ได้หรือถ้าไม่ใช่ก็คือ เขาเลี้ยงผีขี้อิจฉาไว้นะ ก็อย่ากลัวชัยพลเนี่ย สำเร็จก็คือดูแล้วดูดีนะเขาก็เลยอิจฉาจะหยุดหยุดไม่ได้แล้วเพราะว่าแทนที่จะโดนหัก กลัวจนมาหยุดงาน ที่อบตไม่เขาใช้ทบเขาใช้ <laughs> ส่งทางจดหมายอย่างน้อยก็อาจจะนู่นแหละล้างปีใหม่ไปรษณีย์จะถึงหรือเปล่าเขาจะหยุดแล้วเนาะทีนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้เขาใช้อะไรเริ่มจากเมื่อวานนี้เลยก็คือ เรื่องที่แป้งเคยพูด แป้งก็บอกว่ายังไงจำได้ไหมครั้งก่อนเขาบอกว่าย้ายไปที่นั่นเนี่ยเคยไอ้นี่ไหมเคยถามไหมตรงนั้นเจ้าที่แรงเออเกิดไปแล้วเกิดอาเพศคนเป็นอะไรชักดิ้นชักงอตายจะรับไหวไหมคนจะเดินประท้วงนี่แป้งมันเคยพูดมาแล้วสามเดือน คนคนนี้เนี่ยก็ไปไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า ตัวเองที่มีความรู้ด้านนี้เนี่ยยิงไปหมดกระสุนแล้วนะทุกที่ทุกทางไปแม้กระทั่งกระทรวงก็ยังไปแล้วไม่จบไม่ได้ ก็ต้องใช้ มวยวัดแล้วทีนี้ก็คือไปตามแป้งแล้ว ก็ไปเล่นเรื่องผีนะ เดี๋ยวนะพี่อุไรวันมาโอ้ยอาบน้ำพี่อุไรวันเนี่ยรู้สึกจะเป็นหวัดสวัสดีคุณทนายเข้ามากดเป็นกำลังใจให้กำลังจะเตรียมตัวเดินทางตามลูกชายไปที่โรงพยาบาลอื่นค่ะต้องขับรถห้าชั่วโมง เอาครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วป้าแตนก็ลำลำแก้บนให้ให้พี่แล้วนะครับก็ขอให้ ได้ได้รับพรอันประเสริฐจากปู่นะครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่ เดี๋ยวคิมมาละ <laughs> มาละแป๊บโอ้ยไปละ คิมคิมแฟนกิ๊กไปแล้วเว้ย ทีนี้ พอตัวนี้เนี่ยถ้าถามผมเนาะ ผมก็คิดอย่างนี้ไงว่า คนเป็น ยังไงคนมีอาชีพดีกว่าคนมีอาชีพแบบแบบเราเราเนี่ยการที่จะหยุดใครสักคนก็ต้องพึ่งกฎหมายเป็นเพราะว่าพึ่งกฎหมายพึ่งกฎหมายพึ่งกฎหมายเนี่ยแต่กฎหมายแทนที่จะฟ้องก็ไปร้อง แต่คนธรรมดาเหมือนแป้งก็จะหยุดคนนี้คืออะไรครับด่าทุกวันด่าทุกวันใส่ร้ายทุกวันเรื่องไม่เป็นเรื่องก็พูดกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ จน แรกๆคนก็โอเคฮือฮานะเอาที่รู้เรื่องว่า ใครเยี่ยวใส่บ้านใครอะไรนี่รู้สึกฮือฮาจนไม่ไม่คิดที่จะ ไม่คิดที่จะใช้เหตุผลนะที่ฟังคำข้างว่าเขาไม่ได้เยี่ยวก็เขาอยู่ในห้องน้ำจะไปเยี่ยวกลางนาบ้านทำไม เขาต้องเยี่ยวในห้องน้ำสิเขาก็อยู่บริเวณนั้นเขานอนข้างล่างใช่ไหม ก็ไม่ยอมฟังนะครับเพราะว่ากำลังเห่อเห่อมวยใหม่ เอาไปมามวยใหม่ก็เก่าแล้วพูดมากลับมาเรื่องเดิมคนก็น้อยลงน้อยลงเนี่ย สไตล์ของเขาแต่คนที่เป็นเอ่อแบบว่ามีความรู้พวกนี้ก็แล้วกันแต่ต้องเอางัดไม้ตายของคนที่ไม่มีความรู้มาอาจจะบอกว่าไม่มีความรู้ฉันก็จบปริญญาตรีไม่ได้ว่านะ ไม่มีความรู้เรื่องอื่นนะเรื่องกฎหมายก็ว่ากันไปเนาะแต่ก็ต้องไปเอาใช้อย่างนั้นคือพูดเรื่องผี เขาจะมาพูดเรื่องผี อ่าในหน้าข่าวนี้จะพูดอะไร จะพูดว่าผีเหมือนกันนะมาอยู่ตรงนี้ไปอยู่ครับที่ครับอะไร ผมจนช่วงนั้นผมจะได้อะไรนะมาเรียงลำดับ เขาเรียกว่าเรียงลำดับผีพูด อ่าแล้วก็พูดผีแล้วก็ เปรตแล้วก็อะไรกึ่ง คือสัตว์ ชั้นสูงไปเนาะก็เป็นพญานาคก็เป็น กึ่งเทพ ใช่ไหมประมาณนั้นเนาะก็น่าจะสักดีกว่า เขาบอกว่าพอมาวางไว้ไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาแย่งพื้นที่เขานี่นี่คือหน้าขาวนะผมพูดถึงหน้าขาวนั่นคือพยายามชักจูงใจให้เป็นว่า มันเหมาะสมหรือเปล่าพยายามจะชักจูงใจคนข้างๆนี้ว่า มารังแก อย่างนี้หรือเปล่านู่นเลยบวกถึงไปถึงคำชะโนดนู่นเลยนั่นคือแป้งแต่คนนี้ ไม่มีโอกาสทำละ ของตัวเองไม่สำเร็จละยิงมีแต่แป้งก็เลยใช้วิธีนี้ก็คือพูดให้กลัว พูดให้กลัวแรกๆก็พูดทางวิชาการว่าไม่มี อะไรนะไม่มี สถาปนิกก่อสร้างอะไรอะไรขึ้นมาก็พูดเรื่ององค์ปู่ก็สร้างไม่ถูกต้องอะไรของเขาพูดไปจนสุดท้ายก็บอกว่าอะไรจะต้องให้คนตายเหรอถึงจะเชื่อผม เอ่อถึงจะยอมรับถึงจะคือพูดง่ายๆคือถึงจะห้ามเขาไม่มีคนเข้า โอ้โหนี่พูดเหมือนมีเหตุผลนะแต่ทำไมไม่มีเหตุผล มันไม่มีโอกาสเกิดสิ่งนั้นขึ้นเพราะอะไรชัยพลมีเหตุอะไรต้องต้องรีบทำ ไม่ได้ยื่นแบบก็เพราะว่าไม่มีเรื่องให้ยื่นแบบ แต่เขาทำเขาทำแบบแข็งแรงเพราะอะไรจะรีบไปไหนชัยพลไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบเขาอธิบายเรื่องเหล็กเรื่องอะไรให้ทนายนงฟังอยู่ผมก็ยืนฟังอยู่เขาทำแบบดีครับจะไปคิดเลยว่าต้องให้ทับคนตายก่อนเลยถึงจะเชื่อผม เพราะคุณอยากให้เขาเชื่อถ้าเขาเชื่อแล้วเขาจะหยุดชัยพลได้ จุดมุ่งหมายในปลายอุโมงค์ของคุณคืออยากหยุดชัยพล ไม่ได้ไม่ได้เห็นใจคนที่จะไปเป็นไปตายหรอกวิธีแก้ของชาวบ้านเขาแก้ยังไงแล้วมึงก็อย่ามาดิถ้ากลัวตายเห็นไหมวันนั้นหัวเราะคับศาลาเลยนะวันนั้น <laughs> ก็จะบอกอยู่ว่าไม่รู้ใครพูด คือไม่รู้ใครออกคลิปหรือเปล่านะบอกว่าถ้ากลัวตายก็อย่ามา ไปดูแล้วทุกวันนี้มันไม่มีโอกาสเกิดแบบนั้นเลย ที่รองรับตั้งห้าห้าแท่นแต่ละแท่นความยาวนิดเดียวครับ ความยาวโค้งนี่พอให้คนเดินลอดได้เป็นบางช่วงมันไม่มี จะเอ็นจะอะไรหรอกองค์ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ <laughs> ฐานนี่จะไปดูฐานนี่รับน้ำหนักหกสิบตัน โอ้ยคนละเรื่องเลยนะองค์ปู่นี่รวมกันผมว่าไม่ถึงสิบตันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละช่วงข้างในกลวงนะครับไม่ได้เทปูนทั้งหมดนี่แหละเขาถึงว่า ก็พยายามพูดให้กลัวในเรื่องเหตุผลในเรื่องอุบัติเหตุในเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อมาก็ มึงกลัวก็ตามก็ไม่ต้องมาคือนะนั่นแหละมีคนบอกครับแบบนี้เนี่ย ทีนี้ พอไม่ได้เรื่ององค์ปู่จะพังแล้วเมื่อกี้ได้ยินอะไร โอ้โควิดมาเห็นไหมคือจะหยุดให้ได้นะคนนี้เชื่อผมเชื่อผมแต่ผมถูกผมถูกมันเชื่อผม แล้วคนอื่นมีปัญหาทั้งนั้นเลยทำไมอ่ะ เชื่อก็อย่ามาเหมือนเหมือนอะไรเหมือนป้าแตนบอกว่าคนนี้ห้ามเข้างานก็อย่ามานะถ้ามาเป็นเรื่องนะ มันมั่วครับมัน มันโอเค ทีนี้พอตรงนี้เสร็จนี่คือเรื่องของปัจจุบันที่พิสูจน์ได้เนาะ องค์ล้ม หรือว่าเป็นโควิดนี่
โอ้ย
ไม่ได้ผลนะเพราะเขาบอกว่าโอ้โหโควิดไม่มีปัญหาเขายกเลิกแล้วอย่างนี้คือมีคนตอบแทนตลอดนะ
เฮ้ย หมดเกลี้ยง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ดูคลิปย้อนหลัง ชมโฆษณาให้พรร่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ